สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะคะ วันพ่อเนาะ น้องคำแพงมาทำบุญค่ะ ให้อาหารปลา เก่งมาก คำแพงสวัสดีจ้าด้วย ให้อาหารปลาอยู่ที่เดิมนะคะ FC อยู่ที่วัดใหม่บ้านตาลเนาะ อยู่ที่จังหวัด อยู่ที่ตำบล <laughs> อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ FC นี่ค่ะ เพิ่นกำลังบูรณะพระธาตุนะคะ คุณพระหัตถ์ก็มา พาคุณพระหัตถ์มาทำบุญ วันนี้วันพ่อ ทำบุญร่วมกันนี่แหละเนาะ ทั้งครอบครัวนี่แหละ <laughs> ใช่แค่พา ทำบุญกันหมดทุกคนนี่แหละ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ คลิปนี้เนาะ แม่เพนจะมีแนวทางลาวพัฒนา อ้าว หมดแล้วเหรอ ให้พ่อแกะให้เลย พ่อมาแล้ว อุ้ย แฮงใหญ่แฮงคือผู้ใดฮะ
เอา
โอ้ ทิ้งมั่วไม่ได้นะลูก ปลามันจะกินตายแอะนะ นี่ค่ะ ปลาคำแพง นกกระยางขาวพูนจับอยู่ต้นไม้ขาวจุนพูนจิ้นพิน นกคอยาว นกกระยางขาวคอยาว วันนี้แม่เพนจะมีแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคและ @ มารวยขึ้นหน้าจอให้กับ FC ทางช่องเด้อนะคะ วันนี้ได้มาแล้วค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคเด้งบนล่างนะคะ 63 ล่างตรงๆ และ 53 บนตรงๆ นะคะ FC ลาวพัฒนางวดวันที่ 5 ที่ 4 ที่ผ่านมานะคะ ส่วนวันที่ 6 ได้มาแล้วเนาะ มื้ออื่นวันศุกร์ อียะนะคำแพงค่ะ เดี๋ยวแม่เพนเอาขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเนาะ สองสำนักค่ะ หรือว่าจะไปเบิ่งตัวเลขอยู่บ้านก็ได้เนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้ FC ทั้งช่องได้เบิ่งกันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเอาตัวเลขอยู่ที่บ้านเลยก็ได้เนาะ มันค่อยมีตัวเก่าและตัวใหม่เทียบให้ดูนะคะ FC ตัวใหญ่มากเลยนะคำแพง ทำบุญเยอะๆ จะได้ครอบครัวมีความสุขนะคะคำแพง จะได้เป็นเด็กดี เอาให้ปลาด้วย ตัวเองก็กินด้วย <laughs> ให้ปลาด้วย คำแพงก็กินด้วย <laughs> แบ่งกันเหรอ <laughs> แบ่งกันกับปลาเหรอ
ยักษ์ ยักษ์ก็มี
โอ้โห ไหน ตัวอันนั้นปลาบึกบ่ ปลาบึก ปลาอันนี่หยัง เอาตัวเป็นเม็ดนะ มันค่อยได้กินทั่วกันเยอะๆ เออ นั่นไง แวบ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  วันนี้แม่เพนก็ขออวยพรให้คนที่เป็นพ่อทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังเด้อจ้าเนาะ
กินด้วย ให้ปลาด้วย
วันนี้วันพ่อ แม่ขออวยพรให้พ่อกับน้องคำแพงมีความสุขหลายๆ เด้อ
กินด้วย ให้ปลาด้วย
งวดนี้เลขคุณได้ตัวไหน คุณพาด ยังไม่ได้เหรอ เสียดายเนาะ 93 ฝันได้คักๆ ไปออกลาวเสยเลยเนาะ 93 ปลาตัวใหญ่ เมื่อวานนี้เนาะ แม่เพนฝันได้เต็มๆ เลยนะคะ FC 35 และ 11 นะคะ ทั้งฮานอยและลาวเลย ฮะ น้องหรือพี่ น้องนะ <laughs> น้องอยู่ข้างหลังแม่ว่าซั่น สวัสดีครับ คนหล่อ
ครับไปยัง
สวัสดีครับ คนหล่อ
ดูนู่นก่อน ดูนู่นก่อน หันไป
นี่ค่ะ ยังเบิ่งปลา
ระวังถุง
ถุง ถุง ถุงลูก
อย่าให้ถุงร่วงลงไป
เดี๋ยวปลากินเข้าท้องปลาตายนะ อากาศดีแฮงๆ ลมเย็นวอยๆ อากาศดีแฮง คำแพงแกงส้ม นี่ค่ะ เอาภาพบรรยากาศที่วัดใหม่บ้านตาลเนาะ อำเภอสว่างแดนดิน มาฝาก FC ทางช่องแล้วค่ะ มาอนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกัน แล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขนำกันอยู่บ้านดีกว่านะคะ FC มันจะได้ชัดเจนนะคะเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นของแอดมารวย แล้วก็ของอาจารย์ต้อยนำโชค ถ้าว่ามีของอาจารย์อื่นมาเพิ่มเติมก็จะได้ลงพร้อมกันนะคะ FC เฮงๆ รวยๆ กันต่อนะคะ วันนี้พามาทำบุญแล้ว ขอให้บุญกุศลส่งหนุนนำให้ทุกคนได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จ้า นี่เนาะค่ะ FC แม่เพ็ญกะได้พา FC ทั้งช่อง แล้วก็พาน้องคำแพงพี่พหัสไปทำบุญให้อาหารปลาเนาะ อยู่ที่วัดใหม่บ้านตาล วันนี้เป็นวันพ่อนะคะ ทำบุญทำความดีไว้นะคะ FC เพื่อให้หนุนนำชีวิตของเฮาพบเจอแต่สิ่งดีๆ นะคะ หลังจากกลับมาบ้านแล้วเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็ให้ FC ทั้งช่องมาเบิ่งค่ะ แม่เพ็ญได้ นำแนวทางของอาจารย์ต้อยนำโชคและแอดมารวยนะคะ คลิปนี้สองสำนักนะคะ FC เฮามาเบิ่งค่ะ ผลลาวพัฒนาเนาะ งวดวันที่ 4 ธันวาคม 2567 นะคะ ผลเลข 6 ตัวออกที่ 546 353 เลข 5 ตัว 46 353 4 ตัว 6353 แล้วก็ 3 ตัวบน 353 2 ตัวบน 53 และ 2 ตัวล่างก็คือ 63 นั่นเองนะคะ FC มาเบิ่งของแอดมารวยนะคะ งวดที่แล้วแอดมารวยให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 5 เนาะ 4 กับ 5 4 ไปอยู่ข้างหน้าเลข 5 ตัวนะคะ เลขตัวที่ 5 ส่วน 5 ก็มาหลักหน่วยนะคะ หลัก 10 นะคะ FC ก็คือ 5 บนเนาะ จับคู่เข้าที่นี่ค่ะ ตัวรองเนาะ เพิ่นเน้น 43 เลขออก 53 นะคะ ตรงๆ บนนะคะ ของแอดมารวยนะคะ FC เนาะ ส่วนงวดนี้ก็ได้มาแล้ว 3 งวดติดแล้วเนาะ ของแอดมารวยก็จับคู่เข้าให้มา 3 งวดติด แต่วิ่งรูดของเพิ่นบ่ค่อยพลาดนะคะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ งวดวันที่ 4 ที่ผ่านมาให้วิ่งรูด 5 กับ 6 เนาะ 5 กับ 6 เลขดับบนล่าง 2 บ่มาแท้ๆ เนาะ บ่มีจักตัวเลยเนาะ เพิ่นว่าเลขดับ 2 บนล่างนะคะ ก็ดับจริงๆ ด้วย เพิ่นว่าเลขดับเพิ่นเอาอยู่นะคะ ก็ให้ FC ทางช่องเลขที่ติด 2 กับพิจารณากันดีๆ นะคะ บัดนี้เนาะ เลขที่ติดที่เพิ่นว่าเลขดับนะคะ FC ส่วนจับคู่ให้เข้าที่ 53 บน 63 ล่างนะคะ เข้าตรงๆ ทั้งบนและล่างเนาะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เข้าทั้งบนและล่างเด้อเนาะ มาค่ะ เฮาก็ได้ผลงานของวันที่ 4 กันแล้วนะคะ สองสำนักนะคะ FC มาเอาของวันที่ 6 ธันวาคม 2567 ตรงกับวันศุกร์นะคะ ลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ งวดนี้ให้มาวิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะ 1 บนล่างนะคะ วิ่งรูด 1 เม็ดเดียวบนล่าง จับคู่ให้ 3 คู่กลับให้ด้วยนะคะ ก็คือ 31 13 39 93 30 03 ก็จะเน้นให้ที่ 31 13 และ 39 93 นะคะ FC ส่วนเลขวินค่ะ เลขวินให้มา 1903 1903 เนาะ เลขดับงวดนี้ก็คือ 2 ตัวเดิมนะคะ ดับ 2 บนล่างอีกแล้วนะคะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ ลาวพัฒนางวดนี้ดับ 2 บนล่างอีกแล้ว เพิ่นว่าเลขดับเพิ่นดับอยู่มาแล้ว 8 งวดติดนะคะ FC เนาะ เลขดับเพิ่นดับมาแล้ว 8 งวดติดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วนี่ค่ะ ก็เบิ่งเอาเนาะ ให้วิ่งรูด 5 กับ 6 มาทั้งสองตัว เลขดับบนล่าง 2 กับ 2 บ่มีจักตัวเลยเนาะ งวดนี้ก็ให้มาดับ 2 บนล่างเหมือนเดิมนะคะ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ 1 เม็ดเดียว จับคู่ที่ 1331 3993 3003 เนาะ เน้นสองคู่ก็คือ 3113 แล้วก็ 3993 ส่วนเลขวินมี 1903 นะคะ FC เลขวินแค่น้อยตัวเอง FC ทั้งช่องจับเล่นก็ได้นะคะ FC ที่โตใดที่เพิ่นบ่ได้จับให้นะคะ อย่าลืมเลขวินนะคะ ส่วนเลขดับงวดนี้ 2 เม็ดเดียวบนล่างเด้อจ้ะ จำไว้ค่ะ เลขที่มีติด 2 ก็ให้พิจารณากันดีๆ ค่ะเนาะ เพิ่นว่าเลขดับเพิ่นดับมาแล้ว 8 งวดติดนะคะ ดับอยู่เนาะ อ่ะ ส่วนของแอดมารวยเนาะ งวดนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 นะคะ 2 กับ 3 จับคู่ 29 28 27 24 21 และ 39 38 37 34 และ 31 เน้นให้ 3 คู่เนาะค่ะ 29 39 และ 28 เนาะ นี่ค่ะ ที่ปากกาเมจิสีแดงนะคะ คุณแม่แอดมารวยเพิ่นว่าขอ ถ้าผู้ใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจนะคะ ให้กับคุณแม่ท่านเนาะ เพิ่นก็เป็นคนแก่เนาะ ที่มีหลายโรคประจำตัวหลายโรคค่ะเนาะ ผู้ใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้ท่านก็ตามนี้เลยเนาะ กสิกร 716 238 9712 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามเมจิสีแดงเลยเนาะ แม่เพ็ญกะซอยได้แค่เท่าที่ซอยได้นะคะเนาะ อ่ะ ส่วนผู้ใดเนาะอยากมีน้ำใจแบ่งปันน้ำใจให้แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ที่ FC ทางช่องตามเพิ่นเนาะค่ะ ก็ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้เด้อเนาะ 065 341 8836 นะคะ เบอร์โทรหรือว่าทักไลน์มาก็ได้เนาะ 065 341 8836 ค่ะ ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญบอกว่าอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้อาจารย์นั้นอาจารย์นี้เซียนนั้นเซียนนี้ก็เดี๋ยวแม่เพ็ญส่งให้นะคะเนาะ แม่เพ็ญก็บ่อยากเอาอันตัวเลขบัญชีขึ้นหน้าจอหลายเนาะ เพราะว่าอาจจะย้านผิดกฎเพิ่นเนาะ ขึ้นได้อยู่แต่ว่าเป็นบางครั้งบางคราวจั่งซี้นะเนาะ อ่ะ ส่วนงวดนี้แอดมารวยให้วิ่งรูด 2 กับ 3 นะคะ จับคู่ให้ 29 28 27 24 และ 21 39 38 37 34 และ 31 เน้นให้สามคู่เนาะ 29 39 28 นะคะ FC บ่แม่นว่าแม่เพ็ญจะลำเอียงว่า เออ ของเซียนนั่นเซียนนี่บ่เห็นเอาลง มาเอาลงของบางเซียน มันบ่แม่นเนาะ มันความจำเป็นของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ FC ผู้ใดที่จำเป็นหลายแม่เพ็ญก็จะซอยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาเลยค่ะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 6 ธันวาคม 2567 ตรงกับวันศุกร์ของมื้ออื่นนะคะ FC เอาเตรียมรอลุ้นกันต่อเนาะ ขอให้เดเฮงเฮงรวยรวยปังปัง แตกบนล่างอีกเด้อนะคะ FC จะได้มีกำลังใจมากดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญหลายๆ เนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนทุกอาจารย์และทุกสำนักเนาะ ส่วนรัฐบาลไทยเดี๋ยวแม่เพ็ญจะตามให้นะคะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ สวัสดีค่ะ